คืนวันเพ็ญยังคงเวียนมา พระเจ้าวิกรมาทิตยะผู้ทรงสัตย์ต่อสัญญากับฤาษี เสด็จเข้าสู่ป่าลึกอีกครั้ง พระองค์มุ่งหน้าไปยังต้นอโศกที่แขวนศพไว้ ทันทีที่ยกศพขึ้นบ่า เวตาลก็หัวเราะเย็นยะเยือก พลางเอ่ยว่า โอ้ กษัตริย์ ผู้ทรงกล้าหาญ เราจะเล่าเรื่องอีกเรื่องให้ท่านฟัง หากท่านรู้คำตอบแต่ไม่ตอบ ศีรษะท่านจะแตกเป็นพันเสี่ยง หากท่านตอบ เราจะกลับไปที่ต้นอโศกเช่นเคย ณ นครอุชเชนี มีพระราชาพระนามว่าทรัพยสาร ทรงปรีชาสามารถ ครองนครด้วยความรุ่งเรือง พระองค์มีพระอัครมเหสีรูปงาม นามว่าสุภัคคี ซึ่งภักดีต่อพระสวามีดุจเงาตามตัววันหนึ่ง พระราชาทรงออกล่าสัตว์ในป่า แต่พลาดท่าถูกช้างป่าทำร้ายจนสิ้นพระชนม์ เมื่อพระมเหสีทราบข่าว ก็ตัดพ้อด้วยเสียงสะอื้น เมื่อสวามีจากไปแล้ว ชีวิตของเราก็มิมีค่าอันใดอีก เราจักตามพระองค์ไปยังโลกหน้านางตัดสินใจจะเข้าสู่กองเพลิงตามสามี บังเอิญมีพราหมณ์หนุ่มผ่านมาพบเข้า เมื่อเห็นโฉมงามของพระมเหสีก็เกิดความหลงใหลในทันที เขากล่าวเกลี้ยกล่อมว่า โอ้ พระเทวีผู้เลอโฉม จงอย่าเผาตนเองเลย หากไร้พระราชาแล้ว ก็ยังมีเรา ผู้พร้อมจะให้ความสุขและความรัก จงมาอยู่กับเราเถิด แต่พระมเหสีสุภัคคี ตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า เรามีสามีเพียงผู้เดียว แม้พระองค์จะสิ้นแล้ว ความซื่อสัตย์ของเราก็ยังคงอยู่ ไม่มีผู้ใดแทนที่ได้ สิ้นคำ นางก้าวสู่กองเพลิง ดับชีพตามสามีไป เวตาลจึงถามพระเจ้าวิกรมาทิตยะว่า ระหว่างพราหมณ์หนุ่มผู้ปรารถนา ในภรรยาผู้อื่น กับพระมเหสีผู้สละชีพตามสามี ใครเล่าคือผู้ซื่อสัตย์มากกว่ากัน พระเจ้าวิกรมาทิตยะตรัสตอบโดยไม่ลังเลว่า ความซื่อสัตย์อยู่ที่พระอัครมเหสีสุภัคคี เพราะนางภักดีต่อสามีแม้ยามสิ้นชีพ ส่วนพราหมณ์หนุ่มกลับละทิ้งศีลธรรม ปรารถนาในภรรยาผู้อื่น จึงไม่อาจนับว่าเป็นผู้ซื่อสัตย์ได้ ทันใดนั้น เวตาลก็หัวเราะเสียงก้อง ก่อนจะหลุด จากพระวรกายพระราชา แล้วเหาะกลับไปยังต้นอโศกอีกครั้ง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์ภักดีต่อคู่ครอง คือคุณธรรมสูงสุด ที่ทำให้ความรักยืนยาวเหนือความตาย